ข่าวด่วนค่ะคุณผู้ชมล่าสุดนะคะทางคุณแม่แพรวพราวเนี่ยค่ะได้ออกมาโพสต์นะคะเพื่อถามแฟนคลับแฟนเพลงหลายๆคนนะคะที่บอกว่า วันนี้นะคะแพรวสัมภาษณ์ซันวงศธรนะคะอยากให้ถามอะไรพิมพ์มาค่ะอ่า แปลกค่ะคุณผู้ชมค่ะที่คนมาคอมเมนต์เนี่ยเขาเนี่ยอาจจะมีแบบว่าเออ คอมเมนต์แบบในทางที่แบบเอออยากให้ถามแบบนั้นแบบนี้เนาะจริงไหมแต่ว่าบังเอิญนะคะมันมีคนคนนึงเนาะจะว่าเป็นแบบนั้นก็ได้ค่ะโดยที่มาคอมเมนต์ในเชิงลบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นั่นเองค่ะโดยก็มีคนมาแคปแล้วก็มาโพสต์ใต้คอมเมนต์เนี่ยค่ะคุณผู้ชมขาโดยที่จินขึ้นให้ดูประมาณนี้เลยเนาะคุณผู้ชมเนาะขออนุญาตไม่พูดก็แล้วกันค่ะทำเอาทัวร์ลงแบบฉ่ำๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคอมเมนต์นี้เนาะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะมาคอมเมนต์ในพื้นที่ของเขาเลยจริงๆค่ะโดยที่ทางแม่แพรวโพสต์แบบนี้นะคะควรจะถามอะไรที่มันสร้างสรรค์หน่อยแล้วก็มีอะไรที่มันแบบเป็นไปได้สักหน่อยไม่ใช่ว่ากะจะถามอะไรก็ถามกรุณาให้เกียรติศิลปินไม่ใช่อ่าไม่ใช่ว่าจะถามอะไรตามอำเภอใจตัวเองนะคะคุณผู้ชมขาบางทีเขาก็อยู่ในพื้นที่ของเขาเราจะไปล้ำเส้นเกินไปก็ไม่ได้ค่ะมันก็มีหลายคอมเมนต์หลายอย่างเนาะคุณผู้ชมเนาะแต่ว่าที่จินเห็นเนี่ยจินจับคอมเมนต์นี้มาเลยทันทีนะคะจินก็งงมากไม่รู้ว่ากล้าถามกล้าคอมเมนต์แบบนี้ได้ยังไงนะคะคุณผู้ชมขาในความที่แบบว่าเราอยากรู้แหละเออบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะคิดว่าเออเราอยากถามนี้เราอยากรู้นะแต่ไม่ใช่ว่าเราจะพูดทุกอย่างที่เราคิดได้นะคะคุณผู้ชมขาคือทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์คิดมีความคิดเป็นของตัวเองก็จริงนะคะแต่ไม่ใช่ว่าเราจะแสดงออกได้ทุกความคิดได้ทุกอย่างเนาะบางสิ่งบางอย่างมันเกินที่จะพูดออกไปนะคะมันล้ำเส้นมันเกินขอบเขตของศิลปินเนาะคุณผู้ชมเนาะบางทีก็ควรจะให้เกียรติเขานิดนึงที่จริงอ่ะไม่ใช่ว่าจะเป็นศิลปินหรือดารงดาราหรอกค่ะใครก็ตามแต่เราก็ควรที่จะให้เกียรติเขาเวลาพูดอะไรก็ตามเนาะคุณผู้ชมเนาะไม่ใช่ว่าเฮ้ย พูดไปเลยฉันอยากถามแบบนี้ฉันก็พูดไปเลยไม่ได้ค่ะงานนี้นะคะโอ้โหไม่ใช่เฉพาะแม่แพรวหรอกค่ะที่แบบว่าเขาอาจจะเห็นเนาะแต่ว่าคนอื่นเนี่ยบอกเลยว่ามาทัวร์ลงคอมเมนต์นี้กันเยอะมากๆบอกว่าไม่น่าจะมาคอมเมนต์เลยค่ะ เขาจะเป็นยังไงก็ช่างเขาเถอะ ไม่มีสมองหรือไม่มีมารยาทอ่า บางคนเขาก็ถามแบบสร้างสรรค์นะคะคุณผู้ชมขาบอกอ่ารับรักพี่ซันไหมคบกันอยู่หรือเปล่านะคะหรืออ่าตอบรับกันหรือยังหรือไปถึงไหนแล้วอันนี้คือถามสร้างสรรค์หน่อยเนาะเพราะว่าพระเอกซันแม่แพรวตอนนี้ก็ถือว่ามาไกลแล้วมากๆค่ะล่าสุดเนี่ยพระเอกซันเขาก็โพสต์ว่าเดินทางอ่ามาถึงจุดที่จีบแม่แพรวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะคุณผู้ชมเนาะเราก็ได้แต่ให้กำลังใจแล้วก็เชียร์เชียร์กันไปแล้วกันค่ะงานนี้นะคะบอกเลยว่าทั้งพระเอกซันแล้วก็แม่แพรวเดินหน้าต่อไม่สนดราม่าแต่อย่างใดเนาะคุณผู้ชมเนาะถึงแม้จะมีดราม่าเข้ามาไม่เว้นแต่ละวันค่ะตั้งแต่เรื่องอายุนะคะอ่าตั้งแต่การแสดงการแสดงเนาะคุณผู้ชมเนาะแล้วล่าสุดเนี่ยค่ะก็มาเกิดแค่เรื่องการสัมภาษณ์นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะขยับเขยื้อนไปไหนนะคะก็เป็นดราม่าไปหมดซะเลยนะคะงานนี้นะคะแม่แพรวเนี่ยบอกว่า อ่าไม่ได้สนใจดราม่าแต่อย่างใดเนาะคุณผู้ชมเนาะความสุขของเรากับความสุขของคนอื่นนะคะมันแตกต่างกันนะคะเรามีความสุขภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำแบบนี้เราก็ทำต่อไปในเมื่อเราทำแล้วไม่ได้ไปเดือดร้อนใครค่ะ ทางแม่แพรวเองเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วเนาะพวกเรื่องดราม่ายังดำเนินชีวิตต่อไปเรื่อยๆค่ะส่วนทางพระเอกซันนะคะก็สู้ต่อไปเหมือนกันนะคะเดินหน้าจีบแม่แพรวอย่างเต็มที่ค่ะแล้วอีกอย่างลูกๆตอนนี้ก็ถือว่ารับรู้ทุกอย่างแล้วก็เปิดทางให้พระเอกซันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะคุณผู้ชมเนาะบอกเลยว่าไฟเขียวแน่นอนค่ะเดี๋ยวเรารอดูบทสัมภาษณ์ระหว่างแม่แพรวแล้วก็พระเอกซันกันนะคะว่าแม่แพรวเนี่ยจะสัมภาษณ์อะไรบ้างถามอะไรแบบไหนก็คงถามความเป็นมาแล้วก็เบื้องต้นการใช้ชีวิตอะไรประมาณนี้แหละค่ะจินคิดว่าบางทีเรื่องส่วนตัวเราก็ถามเยอะมากไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันก็เป็นบางเรื่องที่เขาอ่าอาจไม่อยากจะพูดไม่อยากจะบอกให้ทุกคนรู้เนาะส่วนเรื่องไหนที่เขาอยากจะบอกเดี๋ยวเขาก็จะบอกเองเราไม่ต้องไปถามเซ้าซี้อะไรให้มันมากนะคะอย่างทางแม่แพรวหรือใครก็ตามแต่ที่ไปสัมภาษณ์บุคคลคนหนึ่งเราจะถามเกินความจำเป็นไม่ได้แล้วก็ถามแบบล้ำเส้นเขาเกินไปก็ไม่ได้ค่ะควรจะอยู่ในขอบเขตนะคะคำถามคำถามนั้นสร้างสรรค์หรือไม่เกี่ยวกับอะไรเนาะคุณผู้ชมเนาะเห็นแก่ตัวหรือเปล่าหรือถามเนี่ยเกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นไหมอะไรแบบนี้ก็ต้องดูด้วยนะคะว่าเออคำถามนั้นเนี่ยมันสำคัญมากน้อยขนาดไหนค่ะไม่ใช่ว่าจะถามแบบทะลุทะลวงไปเลยนะคะว่าเอ้ยจะแต่งงานตอนไหนอะไรไม่ขนาดนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ต้องถึงระดับนั้นเนาะเอาเป็นว่าศึกษาคบหาดูใจกันไปก่อนค่ะอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจเพราะแม่แพรวแล้วก็พระเอกซันก็เพิ่งที่จะได้มารู้จักกันแล้วก็เริ่มที่จะศึกษาดูใจกันเนาะคุณผู้ชมเนาะเราไม่ต้องไปถามถึงจุดจุดนั้นเลยค่ะอย่างจินเองก็คิดว่าแม่แพรวก็คงไม่ได้ถามหรอกนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ควรที่จะถามในบทสัมภาษณ์เลยนะคะการสัมภาษณ์มันควรจะถามเรื่องงานความเป็นมาที่มาถึงจุดจุดนี้ได้เป็นมายังไงอะไรประมาณนี้เนาะคุณผู้ชมเนาะครอบครัวผลักดันแบบไหนมากน้อยขนาดไหนเรื่องครอบครัวการประกวดเนี่ยเดินทางมาได้ยังไงกว่าจะมาเป็นซันวงศธรนะคะอันนี้ก็คืออาจจะเป็นบทสัมภาษณ์คร่าวๆเขาก็จะถามอะไรประมาณนี้แต่เรื่องส่วนตัวเขาก็ไม่ค่อยที่จะถามกันนะคะหรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของคนสองคนอย่างเงี้ยค่ะมาสัมภาษณ์กันเองเราจะสอบถามแบบนั้นไม่ได้นะคะอย่างแม่แพรวเองก็คงรันบทสัมภาษณ์ไว้หมดแล้วนะคะอันนี้แค่แบบโพสต์ถามแฟนคลับหยอกๆเล่นเนาะคุณผู้ชมเนาะว่าเออสรุปแล้วเนี่ยมีใครอยากให้ถามคำถามอะไรไหมของพระเอกซันนั่นเองเนาะคุณผู้ชมเนาะนะคะบางคนเนี่ยตีมาเป็นหัวข้อเป็นข้อเป็นข้อเลยนะคะที่อยากให้ถามพระเอกซันไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวนะคะปักหลักอยู่ไหนอนาคตจะมีลูกมีนั่นกี่คนชอบผู้หญิงแบบไหน <laughs> ก็ถามได้เหมือนกันแต่ว่า อ่าอาจจะต้องคัดสรรคำถามหน่อยนะคะคุณผู้ชมคะที่จริงมันก็พอที่จะถามได้อยู่เนาะมันเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ แต่สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับว่าทางแม่แพรวเนี่ยเขาจะสัมภาษณ์อะไรยังไงเนาะคุณผู้ชมเนาะเราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันค่ะอย่าเพิ่งรีบเร่งนะคะเพราะว่าแม่แพรวเองเขาก็ไม่ได้รีบเร่งอะไรอยากให้แฟนคลับเนี่ยใจเย็นๆแล้วกันเนาะเราจะได้เห็นภาพที่สวยงามเสมอค่ะถ้าเรารีบเร่งนะคะภาพที่หวังไว้มันอาจจะไม่เป็นจริงก็ได้ค่ะค่อยๆไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ สำหรับใครนะคะที่เป็นแฟนคลับด้อม เอส พี เนาะคุณผู้ชมเนาะสถานที่จัดงานคล้ายวันเกิดของน้องๆ เอส พี ปีนี้จัดพร้อมกันจ้า แจ้งมาแล้วก็คือทางบอสแพรวบอสซันเนาะคุณผู้ชมเนาะในวันที่สองนะคะก็คือลงทะเบียนได้แล้วนะคะต้องแอดไลน์เท่านั้นค่ะแล้วก็ มีจำกัดจำนวนหน้างานด้วยนะคะระบุ ระบุเจ้าหน้าที่นะคะว่าจะไปร่วมกิจกรรมเนี่ยกี่ท่านนะคะแล้วก็ ได้แค่คนที่ลงทะเบียนเท่านั้นเนาะคุณผู้ชมเนาะแล้วก็ไม่มี walk in นะคะ ปักหมุดนะคะอยู่ที่บ้านราชาวดีชายนนทบุรีปากเกร็ดค่ะช่วงเที่ยงเราจะเดินทางไปที่ร้านอาหารห่างจากจุดทำบุญประมาณ หกจุดสี่ กิโลนะคะเดินทางประมาณ สิบ นาทีนะคะแล้วก็ไปต่อที่ร้านริเวอร์นะคะริเวอร์เนาะคุณผู้ชมเนาะถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะคะอยู่นนทบุรีนะคะอยู่นนทบุรีปากเกร็ดเหมือนกันนะคะก็จะเดินทางไปต่อนะคะรออัปเดตอีกทีแล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าเป็นร้านอะไรเนาะจิไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวอ่านชื่อร้านผิดเนาะคุณผู้ชมเนาะ รายละเอียดก็เริ่มสแกน คิว อาร์ Code ได้ค่ะแล้วก็แอดไลน์ตามเพจ เอส แอนด์ พี Story ได้เอาลงเลยเนาะทำอ่าอันนี้สำหรับใครที่เป็นด้อม เอส แอนด์ พี แล้วก็อยากไปร่วมฉลองวันเกิดนะคะในวันที่สองกรกฎาคมนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับใครอยากไปร่วมสนุกสนานกันนะคะสามารถแอดไลน์ได้แล้วณวันนี้ค่ะงั้นก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทางแม่แพรวแล้วก็พระเอกสันด้วยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะรอฟังบทสัมภาษณ์กันนะคะว่าแม่แพรวจะสัมภาษณ์แบบไหนเนาะคุณผู้ชมเนาะเดี๋ยววันนี้จินขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันค่ะได้มีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันนะคะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ